เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วกันนะคะ ทีนี้มันเป็นหัวผู้หญิงอะ
สวยอะ
สวยอะเลิศ
มัน
แก
มันเลิศเกินไปป่ะเนี่ย
ว้าย หน้ามาเตอร์เหมือน
น่ามาเตอ
เหมือนเหมือนอันนี้เหมือนในการ์ตูนเรื่องอะไรไม่รู้อะ หนูหน้าลิงอะ Oh my god
แล้ว หน้าเหมือนชิมแปนซีนีบานานีเลยอะ
ใช่ชิมแปนซีนีบานีนี่นี่
ลิพี่ผิงหันมามองสิ
ว้าย
ต้องเต้น
เธออยู่ไหนอะ
ต้องเลิศ
อ๋ออยู่ตรงหนูปะ
อยู่ตรงหนู
หนูออกไปแล้ว
เต้นให้โลกมันจำไปเลย
<laughs> โอ้ แล้วตามฉันมาตามฉันมาเธอมันมาแล้ว เดี๋ยวนี้ต้องกระโดดโอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้ อ้าวอ้าว
เมื่อกี้เราไปทางนั้นเราตายใช่ปะเราไปทางนี้ เห็นปะโอ้โหอย่างง่ายเลยอะอะตื้อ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 อะตื้อตื้อตื้อ อันละแนงนะจ๊ะ ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาตัวโอ๊ยเราจะไม่พลาดแล้วนะจ๊ะเพราะว่าเราต้องตัวแม่เข้าไว้
เฮ้ย
เธอจะกระโดดด้วยสิ
เราลืมกระโดด
นั่นนั่นนั่น
อย่างนั้นเดินดีๆไปเลย
นั่นนั่นนั่นเอ้ยไปผิดทางช่วยด้วย อืมใช้ skill ตัวแม่นะคะ ข้างในอะ
ทำไม่รู้
เมื่อกี้ไปผิด ว้าวเดี๋ยวฉันมาดูกันเอ้ยฉันเห็นเธอด้วยอะ
เราเห็นเธอด้วยนะ แต่
หัวตริ้วหัวตริ้วตามฉันมา เธอดูสิฉันหัวตริ้วอะ เธอเธอเธอหัวตริ้วอะเธอโลมาเปล่า เออ
แป๊บนึง
ช่อช่อขึ้นบันไดแบบธรรมดาไม่เป็น อันนี้ลายเหรียญเธอว้ายว้ายอันนี้เราห้ามไปเราต้องไปตรงนี้ ไปพลังไปพลังซุปเปอร์ไซย่าตามขึ้นมา ตามฉันมาเร็ว มาทางไหนอะ ทางนี้ปะ
อ้าว อ้าว
ว้าย
ไหน
ไปทางนี้
ทางที่มันจะแตกอ๋อ
ใช่ เชี่ยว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 หูฉันตอนแรกฉันนึกว่าไส้กรอกรู้ปะ
อุ้ย
เหมือนเลยอะ
ควาย
เหมือนไส้กรอกแต่จริงๆมันคือเหล็กที่ขึ้นสนิมไปแล้ว
ตก
ว้ายเอ้า จะรอดอยู่แล้วเราว้า ย ชึบเราต้องค่อยๆกระโดด โอเคเรารอดแล้วตามฉันมา อุ้ยอันนี้เป็นเลเซอร์เธอมันต้องค่อยๆนี่เราแบบดิจิตอล
อ้าว
อันนี้มันจะหล่นลงมาปะ หรืออะไรอะ ทีนี้เราจะเอาแบบดีๆแล้วนะคะทุกคน
เราลอยขึ้นแล้วเจออ้าว
นี่นี่เป็นไงเป็นไงเทเปล่า เทเปล่าว้าย เทเปล่าอ้าว
อ้าว ขึ้นหัวไม่ได้
ว้า วอุ้ยเธอเธอ เธอ
ฮะ
เมื่อกี้ฉัน ฉันเกือบตาย ฉันเกือบตายแน่ เราไปกันเถอะ เราต้องเต้นแบบสวยๆ
เราต้องเต้นแบบสวยๆดูเราสิ
ถึงไหนแล้ววะ ไปทางนี้อะ ไปทางไหนอะ
ทางนี้แหละ
ทางนี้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 นี่ ตามฉันมา แบบ and running ไปกัน
ฉันลอยขึ้น
ฉันมันเลิศจะมันตัวแม่มตัวมัมตัวมันดาตัวเทพบุตรตัวนะตัวอาอันนี้เขาจะหลอกเราอีกปะเนี่ย นาทีที่หกแล้ว
อ้าว ลา
นาทีที่หกแล้ว หกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเธอ
เวทีที่หกนี่มันยากเกินไปแล้วนะเนี่ยมันมีไฟฉายแล้วอ่ะมันเริ่มมีไฟฉาย
ใช่ ใช่แสดง แสดงว่ามันมืด มันเรามันมืดเราต้องใช้ไฟฉายนี่ไงเธอตามฉันมา ตามฉันมาตามฉันมาเธออยู่ไหนอะ
แบบนึง
ว้ายเออหนีแล้วหนีก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อาจเจอดื้อเจอดาเจอดื้อเจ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 อ
เฮ้ยพี่ผิง พี่ผิงหันมามอง
เจอเจอ
เมื่อกี้เราเห็นมันใครกำลัง
ช่องจ้า
จ้องอยู่
เจอเจอเจอว้ายเจอเจออุ้ยนี่ไงเจอแล้วมันมีทางอยู่
ไหน ไหน ไม่รู้อะ
เมื่อกี้มันมีทางอยู่อะมันมืดมากเลยอะ
ไม่รู้ เราเรากลัว
มอง มองยากมากเอ้าฉันกลับมาที่เดิม
เรา
<laughs> เธอฉันกลับมาที่เดิม
ดีนะ ขอบคุณมากที่
ไม่รู้นี่นี่นี่ทางนี้ ตรงที่มีประตู นี่
พี่ผิง
ฉันไปละ
ส่องไฟฉาย ส่องส่องไฟฉายหน้ามัน
นี่เขามีลูกศรชี้ด้วยเธอ ตามฉันมา
มันจะหลอกลวงเราเปล่า
ไม่รู้อะไม่หลอกหรอก ฉันว่าอาจจะเป็นแบบนี่ไงจุดสปา roblox ตามฉันมา ฉันไปแล้ว นะจ๊ะ
อ้าว
อ้าวมันติดแน่เลย นี่มาตรงนี้ นี่นี่ spawn roblox
บ้าแล้วบอก
เธอเจอลูกบอล มันมีลูกบอลด้วยอะ
เห็นมัน ลูกบอลกับหัว หรือเราให้เตะไปที่มัน
มันอาจจะเป็นแบบ หลอกลวงก็ได้ไง นี่ไงเจอแล้วเธอ มาเร็ว อุ๊ย อันนี้ต้องชิด ต้องชิด อันนี้ก็ต้องชิด อุ๊บ โอเค
มันมอง
เรียบแป้ เอ้ยเธอเธออย่าไปทางนั้นเลย
อ้าว
มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ เออ เอ้ยเวทีที่เจ็ดแล้ว
เฮ้ย
เธออันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยด่านยากมาก
นี่อะไรอ่ะเขาให้ไปทางนี้เธอ อุ้ย
โยมาก
ระวังนะ ไปกัน ปุ๊บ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 อ้าวเธอล่างกระจายเลยเมื่อกี้
อ้าว
เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ ว้าย ว้ายจะกลัว โอเคฉันไปถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวฉันรอ
เรียบมากป้า
ตามฉันมาจ้ะ ว้าวกระโดดกระโดด กระโดดด้วย เอออันนี้ต้องกระโดดด้วยปะกระโดดกระโดดเอ้ยกระโดดอ้าย โอเคเราไปต่อ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้เราไปต่อได้อ้าว
อ้าว
ว้ายว้ายมันกระโดดโอ้โหกระโดด
มันกระโดด
มันแบบ up level
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นมันเหมือนลอยอ่ะอ้าว
ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ อันนี้ต้องกระโดดปะ
อ้าว
โกโจไอ เออโกโจซาโตรุแบบใด โกโจเอาใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริง
ไม่รู้ ฉัน
ไปแล้วไปแล้ว
ว้ายเฮ้ย
โกโจซาโตรุเจอ
เราอยู่ข้างล่างนั้นอะ
จริงเหรอ
เห็น
ว้ายเรียบแปะเอือโอ้ เลิกกักแล้วรัก อะไรอะยากอะ
โอ้ยอะไร มันยาก
ยากอะ
เฮ้ย
ผ่านแล้วเหรอ
เมื่อกี้เรายังไม่ผ่านแต่ว่าเมื่อกี้เราโดนหัวมันอย่างเดียวอะแล้วเราก็ตกลงไปอะ
อืม อุ๊ย เลิกกักแล้ว <laughs> ไปตายเหมือนเดิม ก่อนนะเตงตามฉันมา
ทำไปไม่ได้มันไม่มีจุดเซฟ
นี่ไงจุด save
ด่านนี้ยากมากอ่ะ
ใช่เดี๋ยวนมดูก่อนข้างล่างมีอะไร นี่อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ยังปลอดภัยแค่อย่าโดนตัว เฮ้ยอันนี้ต้องใช้แบบความสามารถในการกระโดดขึ้น โอเคฉันผ่านแล้ว
อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะ
ใช่ ว้าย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 เธอตก
ทางนี้แหละแบบ
ลงมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอื้อเอ้า ว้าย
อ้าว
สปราว Roblox ตามฉันมา
เฮ้ยเพื่อนตัวแตกเลยอะ
เว้ย ฉันตายได้เพราะว่าฉันสปาวไปแล้ว
ฉันฉันถึงจุดแล้ว ฉันถึงถึงจุดแล้ว
ไป ตามฉันมาเธอ
เฮ้ย
เฮ้ยกระโดดสูงเมื่อกี้ฉันเห็น
มันพามา เราไม่ได้กระโดดสูง
เว้ยเธอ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 เฮ้ยว้ายกระโดดด้วยกระโดดด้วยเอือ เราเดินไปตรงนี้ได้ปะ
อ้าว
เรียกแป้แล้วรัก นะเตงไว้รอดด้วย ไม่ต้อง
เจอเหรียญยักษ์อะ
ตามฉันมาวันที่ที่แปดแล้ว โอ้เธอดูหิมะ
เรายังไม่เห็นเลย อ้าว
เห็นยังหิมะ
โอ้โห ป่าก็คือแบบใหญ่มาก
ตามฉันมา
เฮ้ยมันมีหน้าใหญ่อยู่ข้างล่างอะ
ใช่ ว้าย God I see you I see ว้าย
ไป ว้าย ไอไอตัวเลื่อนเลื่อนน่ะมันยาก
เอ้ย ใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริง
ว้าย
ไปแบบง่ายว้าย ว้าย ไปแบบชิวๆจ้า
เอา เราเผลอกลับมาที่เดิมอ่ะ
อ้าว
มันหันหน้ามาให้เราอ่ะ
จริงปะ
ความจริงมันอยู่นี่
มาถึงยัง
ยัง
<laughs> กระโดด
อ้าวลืมกระโดดอีกแล้ว
เรียบแป้งโอเค
อ้าว
รอดแล้วรอดแล้ว ไม่เชล่าโอ้ยเราเล่นจนแบบ
มันมันชอบตายอ่ะอันนี้มันเลเวลยาก
เรียกแป้เรียกแป้กันก่อนนะเต เปิดว่าทำเองเดเด
ส่วนกระต่าย
ที่เลยไหม ตืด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 ตามฉันมาเร็ว ตืดตืดตืดหูรอดด้วยอู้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 ลื่นมากลื่น ตืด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 
นั่งจนตูดร้อนหมดแล้วอ่ะ
เออ ลื่นลื่นลื่น หนืดเธอดูเธอดูหน้ามันสิ เธอ มันโดนน้ำจนปากจนปากปากปากม่วง
ผักม่วง
เออ มันเย็นจนปากม่วงเลยอ่ะเธอดูไอ้ตัวนี้อีกแล้ว ว้าย ว้ายอย่าตามฉันมานะ <coughs> ไปแล้ว
ไม่อยู่แล้วที่นี่มันหนาวเกิน
ใช่โอ้โหอันนี้ลูกบอลเธอ อันนี้คือลูกบอลเลยอะ ว้ายโอ้โอ้เอ้า
อะไรอ่ะ
ยังไม่ทันเริ่มเลยตายแล้ว เราต้องหลบคอยหลบโอ้เอ้ยมันดันฉันมันดันโอ้โอ้อ้าย คือฉันคือฉันจะไปแต่ก็เอือ
พี่หญิง จบ
เดี๋ยวตอนนี้ฉันขอไปก่อนนะจ๊ะ
ฉันรอ ฉันฉันรอ
โอ้ยลื่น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 โอ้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 ติ้วเติ้วโอ้โหโอ้โหเป็นแชมป์โอลิมปิกปะเนี่ย เธอ โอ้ยเวทีที่เก้าแล้วอะใกล้เวทีสิบแล้วไปกัน เฮ้ยเธอดูดิอันนี้คือแบบว่า ว้ายเออมันเลื่อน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 เราต้องระวัง
วาย อ้าว โดนจุ๊บ
อ้าว ตื้อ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 
ตึ๊ด
ตื้อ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 มาจุ๊บ
ตึ๊ดตึ๊ด
โอเคเรามาอันนี้คือแบบว่าสองสาว Powerpuff Girl ก็คือเป็นแก๊งตัวแม่
อะไรเหรอเนี่ย มันไม่เห็นเราเลย
ตามตามฉันมาตามฉันมาอย่าเพิ่งเฮ้ยเธอเธออย่าอย่าอย่าเธอกระโดดเออ อันนี้แหละเหยียบหัวมัน เธอไปเลย เอ๊ ตืดตืดตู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 อู้โอ้ my gosh my gosh เราอยู่บนหัวมันได้นะว้ายจะต้อง
อ้าว
กระโดดอยู่บนหัวมัน
ตามหนึ่งตามหนึ่ง แต่ไว้
โอเคฉันมาแล้ว
อ้าว
<coughs> ขอไปสปาแป๊บนึง เอ้า
ยังไม่ทันอะไรเลยตายแล้ว
ไปทางไหนนะลืมแล้ว
ทางนี้
ทางนี้ทางนี้มานี่ ต้องรีบกระโดดหน่อย มากระโดดกระโดด เฮ้ยกระโดดเลย เฮ้ นี่คือแบบว่าหินมรณะนะจ๊ะ
เฮ้ย
เราต้องว้ายฉันฉันมัวมองแต่เธอฉันเอาเธอเธอ เห็นปะ
มันดันมันตกอ่า
ตลก ไม่เอ้ยมันกระโดดลงมา น่ากลัวน่ากลัวมากเว้ย รอดแล้ว
มันมองไม่เห็นเราอ่ะ
รอดเฉยฉันเห็น ฉันเห็นประตูตรงนั้นน่ะเราต้องไปให้ถึงนะ โอเค
ข้ามหัวมันไปเลย
ใช่อุ้ยอุ้ยว้ายว้ายเสียว
บางที
เธอเธอรีบมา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 เอองั้นแหละ เราต้องใช้สมาธิ
ว่าย
สมาธิในการกระโดด หินที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ อืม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  อืมมาแล้วเหรอจ๊ะ
มาแล้วจ้าอยู่ข้างหลังเธอน่ะ
ว้าย
เราจะหยุด พอมันลื่น
มาแล้วถึงแล้วว้าว ได้ยัง ฉันเห็นเธอนะ
ฉันก็เห็นเธอเหมือนกัน
ฉันรอเธออยู่ ระวังนะ มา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 หมูเด้งเออนี่นี่นี่มาเรือมาแพเดียวกัน ว้าวว้าว ห้ามตกนะ ห้ามตก เนี่ยตรงเนี้ย ฉันจะพากระโดด ตรงนี้ กระโดด เออ ดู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 
เดี๋ยวรอให้แพรมันมา
มาแล้วแพมาแล้วแพมาแล้ว แพทองทันชินวัตร
<laughs>
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ยากอะตรงนี้ตรงนี้โอ้โหโกอีโอจก ตรงนี้ตรงนี้ตรง เอ้ยเอ้ยถึงโอ้โหง่าย อุ้ยเธอใกล้ถึงแล้ว นี่คือความฝันของเราสินะ เราจะโดนอะไรปะ ไปกัน
พี่ PING
มันยิงเหรอ
มันยิงแล้วเราตายเลย
ต้องรีบไปหน่อย อืม โอเคฉันมาแล้ว เย้เวทีที่สิบแล้ววันนี้เราก็ขอมาจบคลิปกันแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะครับ
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะจ๊ะ แค่นี้นะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
โอเค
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 Oh my god oh my god oh my god โอ้จะโอ้โอ้โอ้จุ๊บจุ๊บโอ้
โอ้ย เอาโว้เชื่อเบล่บลูเบล่
โอ้เจ้า เออโอ้
โอ้ มันมี
โอ้เจ้า
มันมีไอตัวสีเหลืองได้